ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ถอดยากๆก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะลูกปืนแตกอะไรแถวนี้หรือเปล่า มันอาจจะติดแค่ตรงนี้เองนะครับ ตอนนี้ก็จะสวมกับลูกปืน ที่อยู่กับรูแข้งแล้วมันก็เหมือนมีคราบกาวอะไรนิดนึง ไม่รู้กาวมาติดตรงนี้ได้ไงเหมือนกันนะครับ แถวนี้ไม่น่าจะได้ใช้กาว ก็จะสวมเข้ากับรูลูกปืนที่อยู่แข้งตรงนี้ นี่นะออกยากนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้ถอดนาน เบื้องต้นก็ ยังมองไม่เห็นนะครับและต้องถอดตัวนี้ออกก่อน เบอร์สิบเก้านะครับ มาถอดดูชุดคลัตช์หลังไปพร้อมๆกันนะครับ สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าหรือสิบเจ็ดจำไม่ได้แล้ว เอาสิบเจ็ดไปด้วยแล้วกันนะ อ่าบ้านนอกเราถ้าไม่มีบล็อกลมก็แนะนำวิธีนี้เลยครับที่ผมกำลัง ทำอยู่นี่เลย <laughs> เพราะว่า ถ้าจะให้ถูกหลักก็มันจะมีตัว จับชุดชามนะเป็นแง่งแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไป ก็จะล็อกชุดชามไว้ไม่ให้หมุนเวลาเราขันน็อตนะครับ แต่นี้เราไม่มีครับ จะประดิษฐ์เองก็ได้นะครับแค่เหล็กตรงนั้น แค่มี เครื่องเชื่อมแล้วก็เหล็กก็ทำได้ แต่อันนี้เครื่องเชื่อมก็ไม่มีไฟฟ้าที่ จะใช้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับอยู่ตรงนี้ เอาใส่เข้าไปเป็นเบอร์สิบเก้าครับ แล้วก็จับ ให้มั่นหน่อย คลองนิดหน่อยครับแล้วก็ จัดการเลยครับ ออกมาแล้วนะครับ สิบเก้าแล้วก็มีแหวนรองเดี๋ยว แค่ถอดฝาครอบก็เรียกว่าอะไร กระโหลกคลัตช์แล้วครับ มีแหวนรองหนึ่งตัว ถอดตรงนี้ออกมาเราก็จะดูแล้วก็จะเห็นผ้าคลัตช์เลยนะครับ โอ้เยอะมาก ผ้าคลัตช์เยอะมากนะครับดู ก็มาเช็คตรงนี้ ก็ ไม่ได้เป็นสึกหรออะไรนะครับ อืมเบื้องต้นเบื้องต้นน่าจะมีการซ่อม ไปนะครับแล้วก็ ไม่จบก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็เลยขายทิ้งอะไรหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่ผ้าคลัตช์ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ครับ ครับ ผ้าคลัตช์หนาๆเลย อืมสงสัย ช่างที่ซ่อมไปก่อนหน้านี้ก็อาจจะ คิดเหมือนผมก็ได้นะครับว่ามัน อ่าเป็นที่คัดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่ผ้าคลัตช์หมด อาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่เราก็ตัดปัญหาตัวนี้ไปนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้ว มันก็ยังไม่หายเหมือนเดิมนะเดี๋ยว มาดู จุดชามหน้านะครับว่า เม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงอยู่ในสภาพเป็นไงบ้างนะครับ สายพานก็น่าจะเพิ่งเปลี่ยนหรือเปล่า รอยแตกลางาไม่มีเลยนะครับ อืม สนุกครับชอบงานแบบนี้มาก งานเบสิกแล้วมันก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็ ใช้ระบบ ค้อนทุบเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อตัวนี้ค้อนทุบไม่ได้สิครับ มันล็อกไม่อยู่เราต้องใช้ลูกบล็อกค้ำกับแข้งด้านบนครับ เราก็ต้องประเมินดูว่า เอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ เป็นฝาครอบสตาร์ท อืม เช็คดูนะครับหมุนดู เด้งคืนหรือเปล่าอันนี้ก็เด้งคืนอยู่นะ ลองส่องเข้าไปใหม่สิ แต่ที่แน่ๆก็คือน้ำมันเครื่องอาบอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าไม่ซีลเขาก็เหวี่ยงก็น่าจะซีล อ่า แกนเฟืองท้ายนะครับแต่เดาว่าน่าจะซีลเพราะเขาเหวี่ยงมากกว่า เพราะว่ามันอาบมาถึงนี่เลยนะครับ ถ้าซีลแกนเฟืองท้ายก็น่าจะลงนี่แล้วก็ออกที่รูระบายนะครับ เมื่อกี้มันแค่หลุดหรือว่ายังไงครับเดี๋ยวลองสวมเข้าไปก่อน ตอนถอดออกมาตอนถอด น่าจะแค่หลุดนะครับ เวลากดมอเตอร์สตาร์ทนะครับก็จะ หมุนออกมานะครับตัวนี้ แกนด้านในหมุนก็จะตัวนี้ก็จะเลื่อนออกมา บางทีถ่ายคลิปก็ไม่ได้ดูกล้องมองไม่เห็นนะ ครับนี่ก็จะเลื่อนออกมา ครบกับเฟืองเนี่ยแต่จริงๆไม่ได้หมุนทางนี้นะมันหมุนทางนี้ ก็พามาครบเฟืองตัวนี้แล้วก็หมุนพาเขาเหวี่ยงหมุนไปแล้วก็ติดนะครับ เดี๋ยวเราถอดเฟืองเฟืองสะพานออกมาก่อน เบื้องต้นเฟืองสะพานก็ไม่ได้ปัญหาอะไรนะ ใช้การได้ดี ตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ที่จะขันตรงนี้ก็ใช้เป็นประแจ ตัวงอนะครับจะได้หลบใบพัดตรงนี้ได้ ก็ใช้ลูกบล็อกตัวเล็กสักประมาณเบอร์สิบหรือเบอร์สิบสอง มาค้ำแข็งแล้วก็ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขัน ถ้าเกิดมันแน่นมากคิดว่า ตัวนี้จะพาลูกบล็อกดันแตกอ่ะ ก็ให้พอนะครับ ใช้บล็อกลม ถ้าไม่งั้นแข้งแตกจะมีปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะใช้วิธี บ้านนอกได้หรือเปล่านะฮะลองดู แล้วก็เอาลูกบล็อกไปตัวหนึ่ง ตัวนี้แล้วกันเนาะ มาดูกันนะว่าจะ ดูแกะดูชุดชามได้หรือเปล่า ครับ ผมจะถ่ายตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่มองไม่เห็น ตรงนี้แล้วกันครับ เอาลูกบล็อก ค้ำไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าเราจะขันไปทางนู้นเนาะ ส่วนถ้าจะขันแน่นก็จะมาลองด้านล่างแทน ค้ำแบบนี้ครับเข้าเฟือง ไปลองดูก่อนว่าจะ ขันออกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้จากการที่ทุบ ชุดคัดหลังก็ แน่นอยู่พอสมควร ออกนะครับไม่แน่นมาก ไม่ถึงกับเป็นรอย ด้านบนนะ ขันออกได้แล้วนะครับ จริงๆถ้าจะให้ถูกตามหลักก็ มันจะมีตัวล็อกเหมือนกันนะครับล็อกเฟือง เป็นไม้งาม เป็นหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองแหวนรองแล้วก็ แหวนเฟืองสตาร์ทนะครับมันจะใช้ แหวนเฟืองสตาร์ทเท้า ถึงขั้นนี้เราเอาออกมาพร้อมกันก็ได้นะครับ นี่ครับมี แหวนรองตัวหนึ่งแล้วก็ แหวนเฟืองสตาร์ทเท้านะตัวนี้เป็นเฟืองสตาร์ทเท้าที่มันจะมาเกี่ยวกับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวดู นะครับ นี่มันจะมาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับเวลาสตาร์ทเท้า อ่า เรามาลุ้นชุดชามกันนะ อันนี้มันแยกได้นะครับผู้ชม นี่ ใบพัดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นเฟืองนะครับด้านในเป็นเฟือง มาถึงแหวนเฟืองสตาร์ทเท้าก็เป็นเฟืองนะครับ ตัวใบพัดก็เป็นเฟืองเหมือนกัน เป็นเฟือง ที่จะสวมเข้ากับ แกนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แกนเพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้ก็จะมี เฟืองส่งเข้าไปนะครับนี่เราเก็บอันนี้ไว้ก่อน เราไปดู ชุดชามหน้าว่าเป็นยังไงครับ ใส่พานเอาก่อนครับ อันนี้ตอนถอดก็มีเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเราก็ควรที่จะดันไว้นะครับ